สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้อยู่กับคีย์บอร์ดใบ้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดใบ้แบบสายสะพายนะครับเนาะเป็นจากค่าย Roland นะครับ รุ่น เอ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเนาะสีแดงแรงฤทธิ์สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ รุ่นนี้นี่ modulation นี่จะเป็นกดเอานะครับ กดเอาแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเนาะสายสะพายนี่เป็นของ Roland นะครับ คู่ตัวมาเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ เราดูข้างหลังนะครับ รุ่นนี้ใส่ถ่านได้นะครับ ใส่ถ่านเล่นได้หรือนะครับเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีหม้อแปลงให้แต่เป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นช่อง MIDI out นะครับ ดี ซี in แล้วก็ power switch นะครับ ปิดเปิดครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ